มีโจทย์ให้โพสแข่งกัน ถ้าใครแพ้ให้เลี้ยงข้าว โอ้โห
ไอ้ยาอันนี้คือท่าโอปป้าจริงใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ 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 ผมได้รับเกียรติแขกรับเชิญสุดพิเศษ เขาเป็นนายแบบท่านหนึ่ง ยอด follower ประมาณ 37K
ล้าน
อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้
โอ้
โอ้
สวัสดีครับ ชื่อเจนะครับ บ้านเปิดบิ๊กซงครับซูเปอร์สโตร์ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าปลีกค้าส่ง แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยชื่อเจนซูชิ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีงานเสริมบ้างที่ไปเจอคุณ CUTJUNG
อ๋อครับผม ก็ไปถ่ายงานมาทานหนึ่งครับ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันหล่อยังวะ สั่งอะไรโพสได้ เฮ้ย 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 ก็เลยรู้สึกว่ามีความในใจว่าเราเนี่ยเป็นช่างภาพมา รู้สึกว่า ถ้าทุกคนถ่าย IG ผมนะ เราก็จะเห็นว่าช่างภาพไม่โพสรูปงานเลย โพสแต่หน้าตัวเอง วันนี้ผมก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยมาสอนผมโพสท่าสไตล์โอปป้าได้ไหม
จะลองดู ปกติแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการยืนตรงแล้วก็มือล้วงกระเป๋า
มือล้วงกระเป๋าครับ
ครับ แล้วก็ยืดอกนิดนึง
ยืดอก อ๋อต้องยืดอก
ยืดอกนิดนึงใช่ครับจะได้อกผาอะไรผม
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเท่ว่ะ
ธรรมดา
ถ้าเป็นเดินๆเนี่ย ผมเคยเห็นเขาบอกว่าให้คุณทำขาอย่างนี้แล้วก็แค่ลองแค่เป็นอย่างนี้
อ๋อ คือไม่ต้องก้าวจริง
ไม่ต้องก้าวจริง ไม่ต้องก้าวจริง
โอเค
มันจะดูยาก
โอเคครับ
โอเค
ทักทายเพื่อน เฮ้ย
แต่เพื่อนอย่างนั้นแหละสายตาต้องน่าต้อง
มองเพื่อน เฮ้ยอ๋อ
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอไหนขอดูรูปหน่อย
ได้แล้วผมว่า ลองดู นี่
เฮ้ย เห็นกี้นี้คนหลังกล้องเขาก็ซิบมา เขาบอกว่ามีโจทย์ให้โพสแข่งกัน
ลองทำให้ดูหน่อยระหว่างแบบมืออาชีพกับ โอเครูปแรกครับ
โอ้โหเป็นท่าที่ผมแบบไม่เคยใช้เลยนะ
นี่ไงครั้งแรก พร้อมครับ
ยากอะเนี่ย ก็คือไม่มีอะไร นอกจากการที่ยกนิ้วแล้วก็ยิ้มแบบ
Energy Oppa
พร้อมครับ 1 2 3เขาชูแบบไม่ตั้งใจชู 1 2 3นั่นไงโอเค อ่ะตามคุณ พร้อมครับ 1 2อ่ะเดี๋ยวทีมงานตัดสิน
อ๋อ นี่คือวัดคะแนนคือวัดแบบ real time เลยเหรอ
วัดคะแนนตรงนี้เลย real time เลย พร้อมครับ คุณเจครับ ต่อไปคุณ ชื่อผม
อ๋อ คุณ CUTJUNG ครับ
วู้ฮู้
ไม่เหลืออะไรเลย
ไปโจทย์ข้อต่อไปดีกว
อ่ะต่อไปครับ
I get defensive.
โอเค
หนึ่ง สอง สาม โอเคตามผม พร้อมครับ
โอเคหนึ่งสองสาม มันน่ารักดี
ยิ้มเสน่ห์
ยิ้มมีเสน่ห์
ยิ้มมีเสน่ห์ขออีกทีขออีกที
ขอที่เหรอ
ขอแบบไม่เห็นฟัน
โอเคครับหนึ่งมันยังเห็นอยู่ดีอ่ะโอเคหนึ่งสองมันยังเห็นอยู่ดีอ่ะ
พอดีปากผมใหญ่
เอาโอเคโอเคงั้นผมถ่ายไปเลยนะ โอเคหนึ่ง โอเคนี่ไม่เห็นแล้ว
ตอนแรกผมก็จะบอกว่าถ้าใครแพ้ให้เลี้ยงข้าวแต่ผมว่าผมต้องเลี้ยงแล้วแหละ
ภาพต่อไปนะครับ
ครับผม
I get defensive.
ถ้าถนัดเลย
ท่าไหนคุณใช่ไหมเฮ้ยผมเคยเห็นคุณโพสอยู่นะ
I get defensive and insecure.
ดูเลย
คุณแม่ง เฮ้ย นะลืมตาสิ
ลืมตาครับลืมตาอยู่
ลืมตา ประมาณนี้
หนึ่งสองยิ้มด้วยตาครับยิ้มด้วยตา ยิ้ม โอเคมาเฮ้ยอันนี้ผมแน่นอน มึงพยักหน้าอะไรกัน จะให้กูแพ้เลยไงขอกูสักแต้มเลย เอามาขอเสียงของคุณเจครับผม
พอมี
ต่อไปขอเสียงคุณ CUTJUNG ครับ ที่ผมว่าพอแล้วผมเขินนะ อ๋อยังไม่หมดเหรอ หนึ่ง สอง สามมองกล้องบ้างฮะ โอเคเดี๋ยวคุณดูผม
ใช่ใช่ เออ เฮ้ย
ถ่ายที่ถ่าย
อ๋อ
แม่มัวแต่ชมมาโถ
กำลังอึ้งอยู่หนึ่งสองสาม นี่ครับ
เป็นไงขอเสียง ปรบมือให้กับ CUTJUNG ครับ ปืน ขอเสียงคุณเจครับ 3-1
จริงๆคุณแพ้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องเล่นให้ครบเพราะว่าเตรียมมาแล้ว
ครับผม
You got me feeling.
ไอ้ยาอันนี้คือท่าโอป้าจริงใช่ไหมเนี่ย
ซ้ายขวา
โอเคหนึ่งสอง เฮ้ยเหมือนเลย
เฮ้ยเหมือนเลยเหรอ
เหมือนเลยเหมือนเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยเออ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 
หนึ่งสอง อ๋อเขามีบิดไหลช่วยด้วยเหรอ โอเคแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครชนะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ส่วนกติกาที่คนแพ้ก็ต้องเลี้ยงข้าวที่ผมได้ยินว่าคุณมีเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินร้าน
เจนซูชิ
เจนซูชิ
<laughs> ก็นึกว่าจะพูด
ก่อนที่เราจะไปกินร้านเจนซูชิเดี๋ยวให้คุณเจช่วยฝากเทคนิคในการโพสสักหน่อย
คือจริงๆแล้วผมว่าทุกคนน่ะมีเสน่ห์ตัวเอง
ดีกว่าดู reference ดูได้ใช่ไหม
จริงดูได้ ผมว่าการดู reference เนี่ยดีนะ แต่ว่าบางทีคนเราจะแบบอยากจะเหมือนเขาแบบให้100%อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะมันอยู่ที่คนด้วย บางที reference ที่เราหามาเนี่ยเขาก็เป็น inner ของเขามาจาก 100%ของเขาก็ได้
ครับ ครับ
เราแค่ลองดู เหมือนเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามุมไหนดี เราเฮ้ยเรามั่นใจตรงไหนยืนอะไรอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีที่สุด
เพราะเราอยู่กับตัวเองทุกวันเนาะ
ใช่
โอเคก็สำหรับคุณเจฝากมาแล้วก็ในมุมของช่างภาพก็การที่เราไปถ่ายแบบแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะโพสยังไงก็อาจจะมีการละลายพฤติกรรมก่อนเนาะอย่างผมก็จะมีการแบบคุยให้เขารู้สึกเป็นกันเองกับเราก่อน
ใช่
ทำความรู้จักกันจะได้แบบไม่เครียดไม่แบบมายืนยิ้มเฉยๆแล้วก็แบบโพสจบไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมี
อืมอืมอืม
reference ให้เขาดูได้บ้าง ให้เขาอ๋อโพสประมาณนี้นะแต่ว่าให้เขาแบบโพสเป็นตัวเองวันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันร้านเจนซูชิอยู่ที่ไหน
ใช่ อยู่ที่มหาชัยครับสมุทรสาคร
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ คนแพ้ก็ต้องมาเลี้ยงข้าว แล้วก็เป็นร้านของคุณเองด้วย
ใช่
ชื่อร้านว่าเจนซูชิ
<laughs> เจนซูชิครับ
เมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
เออจริงๆผมแนะนำตับห่านนะ ผมได้เลือกอย่างดีและราคาถูก ไม่แพง
นี่ตกชิ้นเท่าไหร่
99 บาท
99 บาท
อ้าวโอเค
เอออร่อยอร่อย
คุณมาเร็วเหมือนกันนะโอเค
ปกติมันจะเลี่ยน
เลี่ยนใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้ไม่เลี่ยน
คือทุกอย่างของผมคัดเลือกมาอย่างดี
เป็นห่านตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ยอันนี้ยากนะ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อวากิว
เนื้อ ปกติผมก็กินเวลาไปร้านพวกซูชิต่างๆ
อืมอืมแต่ของผมเนี่ยถ้าคุณดูราคาเนี่ยมันจะถูกหน่อยเพราะว่าคนมหาชัยเขาแล้วก็เลือกกินแล้วก็ต้องของดีราคาถูก
เลือกกิน
ไม่งั้นตรงๆคือขายไม่ได้
จะบอกว่าเป็นรายการแรกที่มารีวิว
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมเรียกรายการได้ปะวะ
เป็นปฏิกูลออนไลน์ดีกว่าเป็นปฏิกูลออนไลน์ใช่ใช่
ปฏิกูลเลยเหรอเรียกปฏิกูลเลยเหรอ อ่ะคุณผมเลี้ยง
อันนี้เป็นปลาแซลมอนกับปลาฮามาจิอันนี้ผมเลือกมาเพราะผมชอบกินส่วนตัว
ผมจะสอนเทคนิคเวลากินปลาดิบ รู้ไหมวิธีที่ถูกต้องคือยังไงรู้ไหม เราต้องใส่ วาซาบิลงไปบนปลา
อืม
อ๋อนั่นไม่ใช่นั่นมันข้าวปั้นนี่หว่า
ใช่ใช่นั่นมันข้าวปั้น
ใช่อ๋อโทษโทษโทษงั้นผมขอข้าวได้ไหม
<laughs>
ไม่ข้าวบ่งบอกถึงการไม่ได้สต็อกของนาน
ใช่ใช่ครับ
คุณมีอะไรอยากจะฝากทิ้งทวนไหม
ก็ขอฝากร้านญี่ปุ่นนะครับเจนซูชิอยู่มหาชัยแล้วก็อยู่เอกชัยนะครับ
search Google เจอ เลย
search Google เจอเลยครับ แล้วก็ฝากบิ๊กซงด้วย ถ้าใครผ่านมากินอาหารญี่ปุ่นก็ต้องเห็นบิ๊กซงบิ๊กซงก็ขายของอุปโภคบริโภคทุกอย่างสินค้าดีราคาถูก
ครับ
นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเยอะนะครับ
อ้าว
เขินกูไม่เคยคิดอยากจะพูดตรงนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามก็อย่าลืมติดตามคุณเจด้วยแล้วก็ติดตามผมด้วย ขอบคุณมากครับคุณเจ
ขอบคุณครับเช่นกันครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ สวัสดีครับ กินต่อ เข้าสิโอมดูกูนี่